สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงมาในหัวข้อเรื่องใหญ่สำคัญที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน สิบห้า วันนี้ โดยนับจากวันที่คุณเปิดมาเจอคลิปนี้นะคะ ผ่านพลังงานจากไพ่ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอามาเครียด เพราะสุดท้ายแล้วดวงจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวคุณเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องใหญ่สำคัญที่จะเกิดขึ้นจะเป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย หนึ่งดาบนะคะ Queen of Wands อ่า Tower มีดวงการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ไพ่พระพิฆเนศ สิบเหรียญนะคะ สองเหรียญ Page of Cups Magician สี่ดาบนะคะ แปดไม้เท้า แล้วก็มีไพ่พระพิฆเนศอีกหนึ่งใบ Divine Support ชีวิตของคุณจะราบรื่นมากขึ้นนะคะ ทำอะไรมักจะได้รับการช่วยเหลือ หรือได้รับแรงสนับสนุนที่ดีมากๆนะ ยิ่งถ้าเป็นเรื่องของการทำงานนะ การทำเป้าหมายต่างๆ ก็มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จได้ดีมากๆ ในงานบางงานเราไม่สามารถทำคนเดียวให้สำเร็จได้ก็ต้องได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากคนในบริษัท จากคนในองค์กรของเรานะ ก็จะทำให้งานต่างๆ มันก็ประสบความสำเร็จเป็นไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ทำอะไรนะ มักจะได้รับกำลังใจ คุณอาจจะได้รับกำลังใจที่ดีจากคนรอบข้าง จากคนในครอบครัว ใครก็ตามที่ดีกับเรานะคะ ส่งเสริมเราอยู่เคียงข้างเราเสมอ ก็จงรักษานะไมตรีจิตนะ รักษาน้ำจิตน้ำใจคนเหล่านั้นไว้ด้วยนะ อาจจะพูดจาดีๆต่อกัน ทำดีตอบแทนนะคะ กลับไปก็จะยิ่งทำให้คุณเป็นที่รักที่เมตตามากยิ่งขึ้น ก็เป็นช่วงที่ชาวราศีมีนอาจจะมีเรื่องให้คุณต้องคิดต้องทำต้องตัดสินใจอยู่พอสมควรเลยนะคะ อาจจะต้องมีความเด็ดขาดมากขึ้นนะในการทำสิ่งต่างๆนะ ความโลเล ความไม่แน่ใจ อาจจะทำให้คุณพลาดโอกาสที่ดีไปก็ได้นะคะ หรือใครที่ทำงานต้องบุกต้องลุย อย่างเช่นทหารตำรวจอาสาสมัครนะงานที่มันอาจจะค่อนข้างเสี่ยงหน่อยนะคะเนี่ยช่วงนี้ดีมากๆ เหมือนภารกิจของคุณมันอาจจะเหนื่อยอาจจะยาก แต่ถ้าคุณใจสู้ไม่ยอมแพ้ รับรองเลยว่าหน้าที่ที่คุณได้รับมอบหมายก็จะลุล่วงผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเสมอ มาพร้อมกับคำชมเชย คำยินดี คำสรรเสริญนะที่จะตามมาเต็มไปหมดเลยนะคะ หรือการที่คุณกระทำความดี คิดดีทำดีนะคะ ทำในสิ่งที่ถูกที่ควร คุณก็จะ ได้รับคำชื่นชมที่ดีมากๆนะคะ ดวงการงานนะสำหรับชาวราศีมีนก็สดใสนะคะ อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการเลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โอกาสมากขึ้นนะจากที่ก่อนหน้านี้เราอาจจะถูกมองข้ามไปบ้างนะคะ อาจจะด้วยเรายังไม่เรายังไม่เก่งพอก็ได้ มีคนเก่งมากกว่าเราเยอะเลย แต่อาจจะด้วยความขยันหมั่นเพียร ความไม่ยอมแพ้ของตัวคุณนั่นแหละนะคะ มันเป็นการสร้างโอกาสนะทำให้มีคนเล็งเห็นอย่างน้อยๆนะคะ ก็เล็งเห็นในความมุ่งมั่นตั้งใจของเรานะ พร้อมที่จะหยิบยื่นโอกาสนะมอบเวทีของการแสดงเนี่ยให้คุณได้แสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่ เมื่อมีโอกาสถูกหยิบยื่นเข้ามาทำให้เต็มที่สุดความสามารถนะคะ ให้สมกับที่การได้รับความไว้วางใจ แล้วก็อย่ามองข้ามกับโอกาสเล็กๆ เพราะว่าโอกาสที่ไม่ได้ดูยิ่งใหญ่อะไร อาจจะนำพาคุณไปสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นก็ได้ อาจจะนำพาคุณไปสู่งานที่มันเป็นเมกะโปรเจกต์จนทำให้คุณมีผลงานชิ้นโบแดง จนได้สร้างชื่อเสียงโด่งดังก็ได้นะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะเกิดขึ้นกับดวงชะตาของชาวราศีมีน อาจจะมีจุดเปลี่ยนชีวิตสำคัญที่จะนำพาคุณไปสู่เส้นทางใหม่ๆ นำพาคุณไปเจอคนใหม่ๆมากขึ้นก็ได้นะคะ ก็อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง อย่ากลัวการทำอะไรใหม่ๆ เพราะว่าทุกครั้งที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ชีวิตของคุณก็จะได้ดิบได้ดีมากขึ้นด้วยนะคะ บางคนมีดวงการเปลี่ยนงาน แต่เปลี่ยนแล้วมั่นคงขึ้น หรือมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ บางคนเปลี่ยนแล้วได้ตำแหน่งงานสูงขึ้นด้วยนะ ก็พยายามอลองหาอะไรใหม่ๆทำสร้างโอกาสให้กับตัวเองอยู่เสมอ ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะ หรือเป็นช่วงที่ชาวราศีมีนอาจจะมีเรื่องของการซ่อมแซม การฟื้นฟูอะไรบางอย่างก็ได้ อาจจะเป็นเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะคะ อาจจะมี การต่อเติมบ้าน รีโนเวทบ้านใหม่ หรืออาจจะมีการซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่เข้าบ้านของเราก็ได้ เครื่องใช้ไฟฟ้าบางชิ้นมันอาจจะเสีย มันอาจจะชำรุด เราก็ต้องซื้อใหม่นะคะ เพื่อความปลอดภัยนะของตัวเราอย่าไปเสียดายนะคะ อะไรก็ตามแต่ที่มันเสีย มันมันชำรุดเนี่ย ถ้ามันซ่อมไม่ได้ควรซื้อใหม่ดีกว่า อย่าฝืนใช้ เดี๋ยวมันจะเกิดอันตรายกับชีวิตของเรานะ ถ้าไม่เกิดกับเราก็อาจจะเกิดกับคนในครอบครัวของเราก็ได้นะคะ เราก็ต้องพยายามใส่ใจ แม้ว่าเรื่องเล็กๆ อย่ามองข้ามนะคะ ไอ้สิ่งที่เราอาจจะไม่คาดคิดไม่คาดฝัน มันมักจะเกิดขึ้นได้เสมอ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการต้องเอารถ เอายานพาหนะเนี่ยเข้าอู่เพื่อตรวจสภาพก็ได้นะคะ บางคนเตรียมที่จะเดินทางไกลก็ได้นะ ก็ต้องตรวจสภาพรถกันหน่อยนะ เช็คว่าเออปลอดภัยไหม มีตรงไหนที่มันเสียหรือเปล่านะคะ เวลาเดินทางก็จะได้ไม่เกิดปัญหาในในช่วงนั้น อ่าแล้วก็มีเด็กมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลด้วยนะคะ บางคนอาจจะมีแผนเดินทางไปต่างประเทศนะ ไปต่างจังหวัด อาจจะเป็นเรื่องงาน หรือต้องไปพบเจอ คนที่อาจจะเป็นลูกค้าของคุณก็ได้นะคะ มีเรื่องของอาการเดินทางเกี่ยวกับงานเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ก็จะส่งผลดีได้รับผลตอบแทนที่ดีกลับมา แต่ถ้าใครที่เดินทางแล้วเดินทางด้วยรถต้องขับรถเอง ก็พยายามอย่าขับไวอย่าประมาทนะคะ มีสติให้มาก แล้วก็มีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางก็จะส่งผลดีมากๆนะ ตามมาด้วยไพ่สิบเหรียญเลยนะคะ ดวงการเงินนะเฉิดฉายดีมากๆนะ ดาวรุ่งพุ่งแรงกันเลยสำหรับชาวราศีมีนนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะมีข่าวดีเรื่องเงิน เรื่องของผลตอบแทนที่คุณจะได้รับนะคะ หรืออาจจะได้เงินในแบบของการเก็งกำไรก็ได้นะ ซื้อมาขายไป เป็นพนักงานขายเป็นเซลล์เป็นนายหน้าที่อาจจะได้เป็นค่าคอมมิชชั่นนะคะ เงินที่คุณสมควรได้ก็จะได้นะคะ คุณอาจจะกำลังเรียกร้องผลประโยชน์นะ เรียกร้องเงินที่เป็นของคุณนะ อาจจะด้วยเกิดข้อพิพาทเกิดปัญหาอะไรต่างๆ แต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะได้เงินได้ผลตอบแทนที่เป็นของคุณกลับคืนมานะคะ เนี่ยเพราะว่ามีไพ่สองเหรียญเหมือนอะไรก็ตามที่เป็นของคุณก็จะเป็นของคุณอยู่วันยังค่ำแล้วก็มีดวงของการได้รับมรดกตกทอด ได้ไปสืบทอดกิจการของครอบครัวนะ ได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ที่อาจจะสืบทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นก็ได้นะคะ รวมถึงคนในครอบครัวก็อาจจะอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของคุณเป็นกำลังใจที่ดีนะคะ คอยอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ไม่ว่ายามสุขหรือยามทุกข์ เราก็ต้องดูแลใส่ใจคนในครอบครัวให้ดีที่สุดด้วยนะคะ มีช่วงเวลาดีๆต่อกัน ทำดีต่อกันไว้นะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดี แล้วยิ่งถ้าเป็น ผู้มีพระคุณเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยเราก็ต้องอทำดีนะกับท่านอยู่เสมอนะคะบุญกตัญญูถือว่าเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มากๆนะชีวิตของคุณมีแต่เจริญก้าวหน้าไม่มีทางตกต่ำอย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นดวงที่จะมีสิ่งดีๆมีความสำเร็จเกิดขึ้นมากมายแล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีมีนจะมีความเก่งรอบด้านรวมถึงช่วงนี้จะมีความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียในการทำสิ่งต่างๆได้ดีมากนะคะบางทีอาจจะมีความคิดอะไรที่มันปิ๊งปังขึ้นมานะเป็นความคิดที่อาจจะทำให้มีเงินมีรายได้เพิ่มขึ้นก็ได้นะคะแต่ก็ต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องด้วยนะอย่าไปทำในสิ่งที่มันผิดกฎหมายเพราะเดี๋ยวมันอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวคุณได้มีเสน่ห์ในเรื่องของการใช้ความคิดนะความคิดสร้างสรรค์ หรือเสน่ห์ในเรื่องของคำพูดคำเจรจาการสื่อสารเนี่ยช่วงนี้ดีมากๆอยากได้อะไรให้พูดนะคะก็มีเกณฑ์นะที่จะได้สิ่งนั้นมาครอบครองอย่างแน่นอนนะคะสิ่งหนึ่งที่อยากจะสื่อเตือน สำหรับชาวราศีมีนก็คือเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องไม่สบายอยู่บ้างบางคนทำงานหนักพักผ่อนน้อยนะโดยเฉพาะเรื่องของการพักผ่อนเนี่ยก็อยากจะเตือนนะเตือนแทบจะทุกๆราศีกันเลยนะคะพยายามนอนให้เพียงพอการพักผ่อนด้วยการนอนเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีช่วยเยียวยาร่างกายฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาสดใสเบิกบานนะพอเราตื่นเช้าเนี่ยถ้าตื่นเช้าด้วยความเบิกบานด้วยความสดใสเราก็สามารถจะมีพละกำลังนะคะในการลุยงานนะในการสู้งานกันต่อไปก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพออ่าบางทีทำงานหนักมากเกินเราก็ต้องมีเวลาพักผ่อนมีเวลาไปหาความสุขบ้างเราตั้งใจทำงานหาเงินแล้วนะก็ต้องมีเวลาไปเติมเต็มความสุขให้กับตัวคุณด้วยนะคะชีวิตจะได้มีสีสันนะไม่เครียดไม่ทุกข์มากจนเกินไปนะคะก็ต้องพยายามจัด balance ชีวิตให้ลงตัวมากยิ่งขึ้นนะก็เป็นดวงชะตาที่จะมีความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดด้วยนะคะชีวิตบทจะดีมันก็ดีแบบเหนือความคาดหมายแต่เราก็อย่าเหลิงกับความสำเร็จยังคงต้องพัฒนาความรู้ความสามารถต่อไปหรือถ้าชีวิตรู้สึกว่าทำไมมันแย่มันมีแต่เรื่องไม่ดีทั้งนั้นเลยนะคะก็อย่าเพิ่งคิดว่าชีวิตมันแย่มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตสำคัญที่ทำให้คุณต้องผ่านมันไปให้ได้ถ้าคุณสามารถผ่านความยากลำบากต่างๆไปได้มันจะมีความสำเร็จมันจะมีสิ่งดีๆรอคอยคุณอยู่ที่ปลายทางเสมอเพียงแต่ว่าคุณอย่าท้อนะอย่าเพิ่งหมดกำลังใจนะคะมันอาจจะมีวันที่ดีวันที่แย่สลับกันไป นะถ้าคุณเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น มันก็จะทำให้คุณสามารถปล่อยวางได้ แล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นนะคะ ดวงความรักสำหรับคนโสด เป็นความสัมพันธ์ที่มันอาจจะดูไม่คืบหน้าสักเท่าไหร่ ถ้าคุณกำลังคุยคุยอยู่กับใครนะคะ อาจจะเป็นเพียงแค่เพื่อนคุย เป็นคนที่ปรึกษากันไปก่อนนะคะ ถ้าจะหาความชัดเจนก็อาจจะยังไม่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะ หรือถ้าคุณเลือกที่จะโสดก็มีความสุขได้ในไลฟ์สไตล์ในแบบฉบับของคุณนะ ไม่มีแฟนนี่ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าไม่มีเงินนี่แย่เลยนะ เงินนี่มันก็สามารถใช้ชีวิตได้อย่างสบาย ถ้าเราไปมุ่งมั่นกับการสร้างความมั่นคง มีความก้าวหน้าเกิดขึ้นในชีวิตแล้ว ก็มีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนที่ดี เจอคนที่เหมาะสมกับคุณก็ได้นะคะ หรือถ้าเป็นความรักสำหรับคนมีคู่นะ ก็ต้องพยายามเติมเต็มสิ่งดีๆให้กัน เติมเต็มความรู้สึกที่ดี เพราะว่าบางคู่อาจจะ ห่างเหินกันหรือไม่บางคู่อาจจะอยู่ไกลกันก็ได้นะคะ บางทีไกลกันแต่ตัวก็พอแต่แต่ใจเนี่ยห้ามไกลเด็ดขาด ไม่ฉะนั้นความรักอาจจะมีปัญหาได้ ก็ต้องเร่งกระชับความรักความสัมพันธ์กันหน่อย หรือถ้ามีเรื่องไม่เข้าใจกันรีบเคลียร์กันให้เร็วที่สุดเลยนะคะ อย่าให้มีปัญหาต่อกันแบบยาวนานจนข้ามวันข้ามปีนะ เดี๋ยวอาจจะทำให้ปัญหาบานปลายจนยากที่จะปรับความเข้าใจได้นะ ก็ต้องรีบปรับความเข้าใจกันเพื่อที่จะได้กลับมารักกันมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้มีความสุขมากๆ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ